โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอหัวข้อ EV นะครับผม EV ที่เราเรียกนะครับก็คือ Tesla นะครับผม นวัตกรรมยานยนต์นี้นะครับ ที่เปลี่ยน โลกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีที่อุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นจริงนะครับผม และส่งผลอย่างมหาศาลนะครับ ต่ออุตสาหกรรมยานยนต์นะครับทั่วทั้งโลก Tesla นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ผลิตรถไฟฟ้า แต่เป็น บริษัทที่ผลักดันเทคโนโลยีแห่งอนาคตหลายด้านนะครับ ทั้งแบตเตอรี่ ทั้งซอฟต์แวร์ และบริษัทขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับผม ต่อไปนะครับเทสลาคืออะไรนะครับผม และทำไมถึงสำคัญนะครับ เทสลาเนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันนะครับก่อตั้งโดย อีลอน มัสก์นะครับ แล้วก็ทีมงาน มีเป้าหมายในการเร่งพัฒนาเปลี่ยนแปลงผ่านพลังงานสะอาดนะครับผม รถไฟฟ้าของเทสลาเนี่ย ได้รับความนิยมทั่วโลก 3 เหตุผลหลักนะครับ เพราะว่า เทสลาเนี่ยมีแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับเทสลาเนี่ยคือบริษัทแรกๆนะครับ ที่ทำให้รถไฟฟ้าวิ่งได้ไกลกว่า 400-500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ซอฟต์แวร์ ที่ล้ำหน้านะครับผม เทสลาเนี่ยพัฒนาซอฟต์แวร์และระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ ทำให้สามารถอัปเดตระบบผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือนโทรศัพท์มือถือสถานีชาร์จ Supercharger นะครับ เป็นเครือข่ายที่ไวที่สุดในโลกนะครับ สามารถชาร์จจาก 20% ไป 80% ได้ประมาณ 25 นาทีนะฮะ โครงสร้างของเทสลาเนี่ย แบตเตอรี่ของเทสลานะครับ เทสลาใช้แบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนนะครับ รุ่นใหม่ เช่น 4,680 เซลล์นะครับ จุดเด่นคือความจุสูงกว่าเดิมนะ น้ำหนักเบาลงและระบายความร้อนดี ต้นทุนต่ำลงนะครับผม ระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้แรงบิดทันทีทำให้รถเทสลาเนี่ยเร่งได้ตั้งแต่ 0 ถึง 100 กิโลเมตรได้เร็วมากนะครับ ระบบขับขี่อัตโนมัติ Autopilot และ FSD นะครับ เทคโนโลยีเด่นที่สุดของเทสลาเนี่ยคือระบบช่วยขับขี่หรือ Autopilot นะครับ ซึ่งสามารถควบคุมความเร็วเบรกอัตโนมัติ บังคับเลนแล้วก็เปลี่ยนเลนเองได้นะครับ ส่วน FSD หรือ Full Self Driving นะครับ ที่กำลังพัฒนาจะสามารถเลี้ยวขับตามทางหยุดไฟแดง แล้วก็ขับไปยังจุดหมายได้เองนะฮะ ส่วน FSD เนี่ยของ Tesla ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าสุดในโลกตอนนี้นะครับผม ต่อมาเป็น Tesla Supercharger นะครับ สถานี สถานีชาร์จที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ Tesla เนี่ย สร้างเครือข่ายสถานีชาร์จของตัวเองชื่อ Super Charger นะฮะ จุดเด่นของ Super Charger เนี่ย ชาร์จเร็วมากนะครับ ประมาณ 20-80% เนี่ยสามารถชาร์จได้ภายใน 20-30 นาทีนะครับ ควบคุมด้วยซอฟต์แวร์ทำให้ปลอดภัยและเสถียรนะครับ อยู่ใกล้เส้นทาง เดินจริงนะครับ เช่นปั๊มน้ำมันห้างหรือร้านอาหารนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มมี Super Charger แล้วนะฮะ เช่นที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เซ็นทรัลรามา2เซ็นทรัลพัทยานะครับ หรือไอคอนสยามนะครับแล้วก็ยังมีแผนขยายต่อเนื่องตาม เมืองใหญ่ๆด้วยนะครับ ต่อไปเป็น ตัวอย่างของรถเทสลาครับ รถเทสลาที่เป็นรุ่นนิยมนะครับ ก็จะมีเป็น Tesla Model 3 นะครับ Tesla Model Y แล้วก็ Tesla Model X นะครับ ส่วน ข้อเสียและข้อดีเอ้ยข้อเสียข้อดีและข้อจำกัดของ Tesla เนี่ย ข้อดีของ Tesla นะครับ เป็นรถที่ชาร์จเร็วที่สุดในโลกนะครับ ด้วย Supercharger นะฮะระบบช่วยขับฉลาดที่สุดในตลาดนะครับ วิ่งไกลกว่า EV ส่วนใหญ่นะครับ ซอฟต์แวร์อัปเดตตลอดเวลานะครับ ค่าบำรุงรักษาเนี่ยถูกไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีระบบเกียร์นะครับ การเร่งเนี่ย ความเร็วดีที่สุดในกลุ่มรถปกตินะครับ ข้อจำกัดของ Tesla เนี่ยก็คือ ราคาสูงกว่ารถ EV จีนหลายรุ่นนะครับ ระบบ FSD เนี่ยยังไม่ถูกกฎหมายในทุกประเทศนะครับ ศูนย์บริการในไทยยังไม่ครอบคลุมเท่าแบรนด์อื่น งานประกอบบางล็อตเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานะครับผม แล้วก็ ในอนาคตเนี่ย Tesla และ เทสลาจะมีผลกระทบต่อโลกอย่างไรนะครับผมเทสลาเนี่ยวางแผนการทำรถไฟฟ้าราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับภายในไม่ถึงปีนะครับ พัฒนาแบตเตอรี่นะครับผมรุ่นใหม่ เดินหน้าทำระบบ robotaxi นะครับ รถแท็กซี่ไร้คนขับเนี่ยผลิตหุ่นยนต์เทสลานะครับออปติมัสช่วยทำให้โรงงานและ บ้านเนี่ยตั้งโรงงานได้นะครับผมเพิ่มทั่วโลกและเพื่อเพิ่มกำลังผลิต EV Tesla นะครับ เป็นบริษัทที่ผลักดันให้ยุคของรถน้ำมันเนี่ยจะจบลงนะครับผมแล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้าจะกลายเป็นมาตรฐานในอนาคตนะครับ สรุปแล้วเนี่ย Tesla เนี่ยคือบริษัทที่ไม่ได้สร้างแค่รถไฟฟ้านะครับผมแต่คือผู้นำการเปลี่ยนแปลงผ่านสู่โลกพลังงานสะอาดนะครับ ตั้งแต่แบตเตอรี่ซอฟต์แวร์ ระบบขับขี่อัตโนมัติไปจนถึง สถานีชาร์จนะครับทำให้ Tesla เนี่ยกลายเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของนวัตกรรมและเทคโนโลยีอุบัติใหม่ในยุคปัจจุบันนะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ